วันนี้นะคะคุณครูก็จะขอแนะนำเจ้าหน้าที่สหกรณ์โรงเรียนประจำปีการศึกษา 2566 นะคะ คนแรกเด็กหญิงนันนภาสรสิทธิ์ คนที่ 2 เด็กหญิงจิรชยาเพชรสวัสดิ์และคนที่ 3 นะคะ เด็กหญิงกัญญารัตน์เกษาแสงขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับเจ้าหน้าที่สหกรณ์คนใหม่หน่อยค่ะ
โห เอาเงินมาจากไหนเยอะแยะหรอ
ยายเธอให้มาเหรอ โห เอาเงินมาจากไหนซื้อขนมเยอะแยะเลย
เงินเรา
หนูบ้านชวนัทอยู่หลังไหน
ไปข้างหน้าอีกค่ะรั้วสีฟ้าค่ะ
หนูซื้อยามาฝากจ่ายยาย
โอ้ยยาอะไรนักหนาแล้วนี่ลูกไปเอาเงินมาจากไหนแล้วยาแพงๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
หนูทำงานพิเศษจ้ะ
อ๋อดีแล้วลูกที่รู้จักทำงานหาเงินเนาะเออแล้วก็นี่ลูกขาวของนิวมั่งไหมเล่าลูก
นิวทำไมหรือจ๊ะยาย
ก็นิวนะสิไปขโมยเงินเข้ามาน่ะตำรวจเพิ่งมาจับมันไปเมื่อวานนี้เองดีแล้วที่หนูรู้จักทำงานหาเงินนะยายภูมิใจในตัวหนูนะเด็กดีของยาย ยายภูมิใจในตัวหนูนะ
หรือว่าเราควรจะเอาเงินไปคืนดี
ยายภูมิใจในตัวหนูนะ เด็กดีของยาย
ครูคะหนูมีเรื่องจะสารภาพค่ะ
งั้นหนูสองคนกลับไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไหนหนูมีเรื่องอะไรจะสารภาพกับครูคะ
หนูแอบขโมยเงินของสหกรณ์ค่ะ หนูรู้ว่ามันผิด ครูสามารถลงโทษหนูได้เลยค่ะ หรือว่าหักเงินปันผลสหกรณ์ของหนูก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ คนเราทำผิดพลาดกันได้
ครูรู้เรื่องหมดแล้วจ้ะ ดีแล้วล่ะที่หนูมาสารภาพกับครู คนที่ทำผิดแล้วสำนึกได้ ก็สมควรได้รับการให้อภัย
วันนี้นะคะคุณครูก็จะแนะนำเจ้าหน้าที่สหกรณ์ประจำปีการศึกษา 2567 นะคะ เด็กหญิงกันวลาอินทิรัน เด็กหญิงปุณดาเลืองมั่น และคนสุดท้ายเด็กหญิงวรรณชพรอินทิพัฒน์ค่ะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับเจ้าหน้าที่สหกรณ์คนใหม่หน่อยค่ะ นี่เป็นเจ้าหน้าที่สมาชิกสหกรณ์ชุดใหม่นะคะ ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยดูแลแล้วก็สอนงานให้น้องด้วยนะคะ
ได้ค่ะครู
พี่รู้นะ น้องกำลังจะทำอะไร
ทำแบบนี้มันไม่ดีนะ การลักขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดี ถึงไม่มีใครรู้ แต่ตัวเราเนี่ยแหละที่รู้ และมันจะเป็นตาบาปติดอยู่ในใจตลอดไป
ค่ะพี่หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ดีมากจ้ะ